ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ธิติธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง อืมคันจมูกอ่ะโอเค วันนี้นะครับเราเราคันจมูกโทษทีวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับ ถึงเขาเรียกว่า แนวความคิดในการวิเคราะห์กราฟในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นยังเป็นการต่อเนื่องนะครับ จากเขาเรียกว่าการสร้าง scenario แต่ว่า scenario ตัวแรกที่เราคุยกันคุยกันไปเมื่อวันก่อนเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าการสร้าง scenario บนพื้นฐานของทฤษฎี นะครับทฤษฎี แต่วันนี้อาจารย์ธิติจะใส่นะครับหรือ add กรณีศึกษาเข้าไปอีกนิดนึงเพื่อทำให้ข้อมูลเนี่ยมันดูซับซ้อนขึ้น <laughs> อ้าวก็โลกเราเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมมันอยู่บนพื้นฐานของความซับซ้อนนะครับถ้าเกิดมันไม่ใช่แค่ เอ่อหนึ่งบวกหนึ่งไงมันไม่ใช่แค่ดู indicator แล้วมันจะได้ถูกต้องไหมมันต้องวิเคราะห์ภาพรวมทั้งหมด วันนี้อาจารย์ธิติก็เลยเลือกที่จะ ใช้ scenario นะครับของสอง time frame เข้ามาประกบกัน ก็คือเราจะมองภาพของ time frame ใหญ่นะครับอาจจะเป็น time frame day แล้วก็มองภาพในส่วนของ time frame เล็กอาจจะเป็น สิบห้า นาที เคล็ดลับง่ายๆนะครับในการแบ่งแยก time frame เอาสูตรของอาจารย์ธิติเลยนะ เอาสูตรตามสไตล์ ARTT เลยก็คือ เวลาที่เราวิเคราะห์ time frame เนี่ยเราต้อง มั่นใจก่อนว่า time frame นั้นๆเนี่ย มันจะต้องไม่ทับซ้อนกัน และ time frame นั้นๆจะต้องแสดงออกถึงพฤติกรรมของเทรดเดอร์ที่แตกต่างกัน ซึ่งเทรดเดอร์ที่แตกต่างกันก็หมายความว่าถ้าเราจะพูดว่า time frame ใหญ่ นั่นก็หมายถึงอาจจะเป็นกลุ่มของ investor แต่ถ้าเกิดเป็น time frame เล็ก อาจจะหมายถึงกลุ่มของ speculator หรือนักเก็งกำไรแอะมองงี้มากมากกว่าดังนั้นวิธีการจำแนกง่ายๆ ก็คือว่า time frame ใหญ่เนี่ยจะแตกต่างจาก time frame เล็ก minimum ก็คือ สาม เท่านะครับสามเท่าเทคนิค สาม เอ็กซ์ นะครับ สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ก็ง่ายๆ ก็คือถ้าเราใช้ time frame เล็กเป็น time frame สิบห้า นาทีอ่า time frame เล็กเป็น time frame สิบห้า นาที time frame ใหญ่จะต้องคูณ สาม เข้าไป เวลา สิบห้า นาทีคูณ สาม ก็กลายเป็น สี่สิบห้า นาที แต่ สี่สิบห้า นาทีเนี่ยมันไม่มีคนใช้ถูกต้องไหมไม่มีใครมานั่งวิเคราะห์กราฟราย สี่สิบห้า นาที ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องปัด สี่สิบห้า นาทีให้กลายเป็น หกสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะมันก็จะได้ time frame ที่เราทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบกันนะโอเคนะครับ แต่ในส่วนของที่อาจารย์ธิติวิเคราะห์เนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นรอยห่าง minimum แต่ใน minimum นั้นเนี่ยตัวเทรดเดอร์จะต้อง identify หรือระบุให้ได้ก่อนว่า คุณจะใช้ time frame ไหน และสัญญาณที่คุณได้ถึงจะมีนัยสำคัญ ก็ไม่พูดมากแล้วกันเจ็บคอ เดี๋ยวเราไปดูกรณีศึกษากันครับ ครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูข้อมูลกันว่าไอ้วิธีการในการวิเคราะห์นะครับหรือว่าเราสร้าง scenario เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับสำหรับการใช้ time frame ที่แตกต่างกัน ก็วันนี้อาจารย์ทิตินะครับเมื่อ สาม ชั่วโมงที่แล้วอาจารย์ทิติลองสร้างเงื่อนไขนะครับหลังจากที่ดูกราฟนะครับ ราย สิบห้า นาทีของ Product หนึ่งในตลาดนะครับเราก็จะเห็น รูปแบบนะครับเราดูกันตั้งแต่ประมาณเวลาเมืองไทยก็ สองทุ่มสี่สิบห้านะครับหลังจากดูเสร็จปุ๊บเราก็สร้าง scenario หรือว่ากรอบการเคลื่อนไหวของกราฟขึ้นมา เราก็ดูว่าเฮ้ย กราฟมันจะเป็นอย่างเงี้ยได้เป็นเพราะอะไร ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะสร้าง scenario เนี่ยอยู่ๆเราจะ มาเขาเรียกว่ามโนไปเองไม่ได้นะครับ เราต้องมีพื้นฐานวิธีการใช้พื้นฐานง่ายๆมากครับ อาจารย์ทิติใช้ข้อมูลนะครับจากวิดีโอนะครับหรือตัว YouTube นะครับในส่วนของ Y component นะครับใน episode ที่ หก กับ เจ็ด นะครับ episode ที่ หก กับ เจ็ด นะเราก็ แปด นะครับตัวตัว แปด นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น เป็นข้อมูลที่ เขาเรียกว่าให้มองทฤษฎีในมุมมองของเชิงปฏิบัติอ่านะครับเราก็เอา สาม ตัวนี้มาดังนั้นอยากจะรู้ว่าทำยังไงอย่าลืมไปดู สาม ตัวนี้ด้วยนะครับว่าเรามีการมีไอเดียยังไง จากนั้นเมื่อเราได้รูปแบบนี้มาเราก็มีการประเมิน จริงๆแล้ว ใน scenario ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับตามมุมมองเชิงทฤษฎีถ้าเราศึกษาในเรื่องของ Y component มันก็จะมีมุมมองอย่างสองมุมมองก็คือกราฟ รูปแบบนี้จะเกิดการ sideway แบบนี้ก่อนนะครับซึ่ง sideway ก็จะมีอยู่ สอง แบบนะครับ sideway ที่เป็น descending กับ ascending แต่อาจารย์ทิติเลือกรูปแบบนี้แทนนะครับรูปแบบที่มันจะแคบเข้ามา อันนี้ก็เป็นมุมมอง นะครับซึ่งมันอาจจะเกิดตรงกันข้ามก็ได้ มันขึ้นกับตัวประสบการณ์ของคนที่จะสร้าง scenario จากนั้นเมื่อเราสร้าง scenario นี้เสร็จปุ๊บนะครับ อีก scenario หนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือกราฟอาจจะวิ่งลงไปแล้วก็ ไถช้าๆช้าๆช้าๆขึ้นไปแล้วก็เทลงไป นั่นก็เป็นในอีก scenario หนึ่งแต่ว่าเนื่องจากอีกเงื่อนไขหนึ่งอ่ะกราฟมันต้องเคลื่อนไหวขึ้นช้าๆถูกต้องไหมครับ แต่เนื่องจากกราฟตัวนี้มันเคลื่อนไหวขึ้นไปเร็ว เพราะนั้นอาจารย์ทิติก็เลยเลือกเงื่อนไขของการแกว่งตัวแบบ sideway แล้วก็ปรับตัวลงนะ นั่นคือตอนนี้เรากำลังโฟกัสอยู่ในเขาเรียกว่าตัว เอ่อเขาเรียกอะไรอะตัว time frame เล็ก หรือกราฟราย สิบห้า นาที เราก็จะดึงทฤษฎี Y component มาใช้ นะครับ ก็บอกแล้วนะว่าอยู่ในบทเรียนที่ episode ที่ หก เจ็ด แล้วก็ แปดลองศึกษาดูนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูกราฟจริงๆที่เกิดขึ้นเราก็จะเห็นว่า กราฟเนี่ยตอนที่เราสร้าง scenario เนี่ยกราฟมัน วิ่งขึ้นไปแต่ยังไม่ถึงกรอบด้านบนนะครับมันคือพูดง่ายๆคือมันสั้นกว่าสิ่งที่เราประเมินไว้ จากนั้นกราฟมันก็ drop ลงมานะครับ drop ลงมาค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงนะครับกับ จุดตรงนี้ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นใน scenario ตัวนี้กราฟควรจะต้อง rebound ขึ้นมา แล้วการ rebound ของกราฟตัวนี้มันจะต้องไม่ควรที่จะสูงกว่า high ตัวนี้ จากนั้นน่าจะต้อง drop ลงนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าการคาดการณ์โดยการใช้ scenario ที่สร้างขึ้นมาด้วย หนึ่ง จุด สอง จุด สาม จุด แล้วก็ สี่ จุดเนี่ยแน่นอนครับมันมันมีโอกาสผิดพลาดตั้งแต่จุดที่ หนึ่ง เลย จุดที่ สอง จุดที่ สาม จุดที่ สี่ ดังนั้น การสร้าง scenario ที่มีการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนนะครับมากกว่าการ break high หรือ break low เนี่ยมันจะต้องใช้ประสบการณ์นะครับของคนที่ สร้าง scenario ขึ้นมาค่อนข้างสูง จะเห็นว่าถ้าจุดตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดจริงตามเงื่อนไขนะครับ ก็แสดงว่า scenario ในส่วนของการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับในตำแหน่งจุดที่ หนึ่ง กับจุดที่ สอง ใกล้เคียง แต่ในแง่ของตัว time duration นะครับมันก็จะมี error เกิดขึ้นในจุดนี้นะ แต่เรายังไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นจุดต่ำสุด แล้วก็จะ rebound ขึ้นไปอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ หรือไม่ เราก็ต้องมาดูกัน ทีนี้ถามว่า ถ้าเราจะดู scenario ใหญ่ภาพใหญ่ เพราะว่าในภาพนี้ในภาพนี้มันก็คือ strong trend นะครับ strong trend for down trend ถ้าเราไปศึกษาใน episode หก เจ็ด แปด นะ strong trend for down trend ดังนั้นมันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อ แต่ถ้าเราอยากจะทราบเป้าหมายนะครับ เป้าหมายเราก็ไปใช้ แนวความคิดนะครับของ ตัว เอ่อนี่นะครับ episode ที่ ยี่สิบเอ็ด เรียนรู้สัญญาณกลับตัวด้วย pattern A นะครับลองไปศึกษาดู นะครับ ในรูปแบบนี้เราจำเป็นที่จะต้องปรับนะครับ time frame จาก สิบห้า นาทีให้เป็นกราฟ day ทันทีเราปรับเป็นกราฟ day เสร็จปุ๊บ เราจะเห็นโครงสร้าง ของตัวสัญญาณ reversal ตามทฤษฎีเลยนะ ที่เราศึกษาจาก pattern A เมื่อสักครู่นี้เราไปศึกษาดู ซึ่งรูปแบบของการ reversal ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น strong reversal strong reversal เมื่อปรากฏอยู่ในบริบทนี้นะครับ สัญญาณทางเทคนิคจะบอกว่า กราฟมีโอกาสที่จะปรับตัวลง ต่ำกว่า previous low นะครับ ซึ่งในการกำหนด previous low เนี่ย ตัวสมาชิกเองจะต้องมีเขาเรียกว่านิยามที่แน่ชัดนะครับ เพราะว่าการกำหนด previous low จะต้องเป็น previous low ที่เป็นการ retrace หรือการย่อตัวนะครับ ในอดีตที่มีนัยสำคัญนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยจุดนี้กันแล้วกันนะเวลาเราศึกษาไปเพิ่มเติม เราก็จะพยายามค่อยๆ ให้ข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการศึกษาตัวทฤษฎีให้แม่นยำก่อนนะครับนะจากจุดนี้ ซึ่งเป็นจุดที่มันมี นักลงทุนนะครับรายย่อยเทขายกัน ซึ่งนักลงทุนรายย่อยสมัยนี้เก่งนะครับ สามารถที่จะคาดการณ์ได้ ดังนั้นตกลงแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองในภาพใหญ่นะครับ หรือกราฟรายวันเนี่ยจะบอกว่าตรงนี้เป็น strong reversal down เป้าหมายในเชิงทฤษฎีนะครับ ถ้าเราอ้างอิงทฤษฎีจากตัว ดี วี ดี หรือตัววิดีโอนะครับใน episode ที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป้าหมายเขาจะระบุว่าเป้าหมายอยู่ต่ำกว่า previous low แต่การที่จะไปถึง previous low ได้นะครับ กราฟจะต้องคงไว้ซึ่งความเป็น strong trend for down trend ซึ่งเราก็ต้องทำการเช็คหรือทำการตรวจสอบกราฟอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่ากราฟที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยนะครับ มันยังคงรักษาความเป็น strong trend for down trend ไว้หรือไม่อ่าอันนี้ก็เป็นแท็กติกอันหนึ่งที่เราจะเอา สอง time frame ที่มีสัญญาณที่แตกต่างกัน แต่สัญญาณ สอง สัญญาณนั้น ณ ปัจจุบันมีการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ นั่นก็เป็นตัวอย่างของวันนี้ครับ อ่า เป็นไงบ้างนะครับ ก็หวังว่าสมาชิกก็จะได้ข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของวิธีการเอาทฤษฎีไปปฏิบัติจำไว้นะครับว่า เมื่อไรก็ตามเนี่ย เมื่อไรก็ตามที่เราใช้เขาเรียกว่า gut นะครับ gut gut ก็คือกึ๋นน่ะกึ๋นของเราเนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์ โดยปราศจากทฤษฎีรองรับนะครับ โดยปราศจากทฤษฎีรองรับเนี่ย มันจะมันจะเป็นการวิเคราะห์ที่เลื่อนลอย แล้วก็ไม่ไม่ถูกต้อง มันอาจจะฟลุกนะครับมันอาจจะฟลุกถูกต้อง แต่ว่ามันไม่มีหลักการหรือแนวความคิดรองรับ ดังนั้น เวลาที่เราจะวิเคราะห์ใดๆก็ตามเนี่ย นะครับ ตัวผู้เทรดเอง หรือตัวนักลงทุนเองเนี่ยจะต้องยึดทฤษฎีก่อน แล้วเราก็ต้องมั่นใจก่อนว่าเราเข้าใจทฤษฎีนั้นๆนะครับ เราถึงจะเริ่มกระบวนการในการตีความนะครับ แปลความหมายอ่าเราพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมาสอนวิธีการในการตีความนะครับ ตามนิยามของปรัชญาเชิง interpret หรือว่า เขาเรียกว่าตีความนิยมนะครับคนที่เคยทำงานวิจัยอยู่แล้ว คงจะทราบนะครับว่าเวลาเราเริ่มต้นทำการวิจัยหรือพัฒนา เขาเรียกว่าไอเดียหรือทฤษฎีต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นในเชิงสังคมศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีอยู่ สาม แนวความคิดหรือ สาม ปรัชญาตั้งต้นในเชิงของการวิจัยหนึ่งก็คือ positivism นะครับ positivism นั่นก็คือเป็นแนวความคิดในแง่ของการอ้างอิงวิทยาศาสตร์ การเอาเครื่องมือมาใช้เป็นตัววัดแล้วก็แปลผล ดังนั้นการทำงานใดๆก็ตามเนี่ยก็จะต้องเชื่อเครื่องมือ ก็จะเป็นที่มาของกลุ่มที่เขาใช้ถ้าเป็นการเทรดนะก็จะเป็นกลุ่มที่เขาใช้พวก เครื่องมือ indicator หรือพวก quant สาย quant เขาใช้เครื่องมือ เขาจะไม่เชื่อระบบหรือจิตใจมนุษย์ แต่ถ้าเกิดเป็นในสาย interpret นะครับหรือว่าตีความนิยมนะครับซึ่งเป็นรากฐานของ ARTT เนี่ยเราจะมีความเชื่อว่า human intelligence น่ะมันมี มันมีศักยภาพนะครับ แล้วมันก็มีความสามารถในการที่จะ develop ตัวเองนะครับ ให้มีความยืดหยุ่นเพียงพอในการที่จะตีความ ณถึงจุดนี้นะณถึงจุดเวลานี้และให้เตียงเชื่อว่าคนเนี่ยที่รับการฝึกฝนมาอย่างดีเพียงพอจะตีความได้ดีกว่า เอ ไอ ประมาณนั้นแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าแนวความคิดในส่วนของ critical นะครับ ก็คือตีแยกออกจากฝูงไปเลย ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันว่าในเชิงของการ develop ระบบการเทรด หรือว่าแนวความคิดเรื่องการพัฒนาการเทรดเนี่ยกลุ่มของ critical มันเป็นอย่างไร อืมประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันครับ เจอกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ